โยโยโยบายมึงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับ ก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์สำหรับผู้ชายไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวพี่เจจะปักหมุดไว้ในคอมเมนต์นะครับเอามาถึงค่ำคืนวันเสาร์คลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลาห้าทุ่มครึ่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับอาร์เซนอลรองจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับเบรนท์ฟอร์ดอันดับ สิบสอง อาร์เซนอล หกสิบสอง แต้มจากการชนะ สิบเจ็ด เสมอ สิบเอ็ด แพ้ สาม นะครับ เกมล่าสุดในลีก บุกเสมอเอเวอร์ตันมา หนึ่งหนึ่ง กลางสัปดาห์เล่นแชมเปี้ยนลีกนะครับ เปิดบ้านถล่มเรอัลมาดริดมา สามต่อศูนย์ ครับ ทีนี้ต้องเดาใจมิเกลอาร์เตต้าในการจัดทัพ เพราะว่าเดี๋ยวกลางสัปดาห์หน้าก็ต้องเจอมาดริดอีกรอบหนึ่งด้วยกันไปเยือนนะครับ ดูแล้วเนี่ยประตูยังเป็นดาบิดรายาเกมรับอาจจะได้เห็นเบนไวท์ลงเล่นนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็พวก คีบีออซาลีบา สเคลลี่น่าจะยังเล่นต่อครับ ตรงกลางเนี่ยอาจจะเป็นโอกาสของจอร์จินโญ่นะครับลงมาเล่นและจะถอยมิเกลเมริโนมาเล่นเหมือนในเกมลีกแล้วพักไลส์กับโอเดกาดน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับเป็นไปได้ครับ แนวรุกเนี่ยดูแล้วพวกราฮิมเซอร์ลิงเอ็นวาเนรี่หรือแม้กระทั่งทอสซาเนี่ยพี่เจตมองว่ามีโอกาสได้เบียดลง สองจาก สาม เป็นอย่างน้อยนะครับ เพราะว่ามันก็ต้องมองถึงการ rotation เพราะอาจจะต้องพักทั้งซาก้าหรือมาติเนลลี่ไว้ด้วยนะครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ สองแถม หนึ่ง ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
ขณะที่เบรนท์ฟอร์ด สี่สิบสอง แต้มจากการชนะ สิบสอง เสมอ หก แพ้ สิบสาม เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอเชลซีมา ศูนย์ศูนย์ นะครับ โทมัสแฟรงก์ก็ยังไม่มีฟาบิโอคาวาโยที่ยังเจ็บนะครับ แกนหลักๆประตูก็เฟล็กเคนเกมรับนาธานคอลลิน ตรงกลางก็คริสเตียนนอร์การ์ดเล่นกับยาเนลก็ได้นะครับแนวรุกก็มิเกลดามสการ์ด เควินชาเดอร์ บิยองเอ็มบิวโม ข้างหน้าเป็นโยอันวิสซ่านะครับนัดแรกเจอกันอาร์เซนอลบุกชนะ สามหนึ่ง ก่อนเกมเขามองอาร์เซนอลเป็นต่อครับ แน่นอนมีความเป็นไปได้สูงที่อาร์เซนอลจะ rotation นะครับ เพราะสถานการณ์ในลีกนี่ตามลิเวอร์พูลถึง สิบเอ็ด แต้มเหลือ เจ็ด นัด คือโอกาสมันก็ค่อนข้างยากนะครับในขณะที่เบรนท์ฟอร์ดได้เปรียบตรงที่พักมาเต็มๆ แต่อย่างไรก็ตาม พี่เจตมองว่าต่อให้อาร์เซนอล rotation แต่ว่าผู้เล่นอย่างเอ็นวาเนรี่กำลังจะต่อสัญญานะครับทรอสซาหรือแม้กระทั่งจอร์จินโญ่ลงมาก็ไม่ต่างกันมากและยิ่งเล่นในเอมิเรตด้วยครับยังน่าวัดใจอาร์เซนอลเป็นจุดแข็งในบ้านมีโอกาสสูงจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูเก็บสามแต้มนะครับให้เชียร์อาร์เซนอลเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย